BioAstin เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่สกัดมาจากสาหร่ายแดง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นสูงที่สุดในโลก เรามาทำความรู้จักกับ BioAstin กันค่ะ เพราะแค่คุณหายใจเข้าออกในกระบวนการหายใจก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระแล้ว นั่นหมายความว่าคุณจะแก่ลงทุกๆวินาทีเลยทีเดียว สารต่อต้านอนุมูลอิสระเพื่อมายับยั้งอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานั่นเอง ทุกครั้งที่เราวิ่งออกกำลังกายข้อต่อก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไม BioAstin ถึงเป็นที่ต้องการที่สุดในโลก
โปรโมชั่นสุดพิเศษสาหร่ายแดง BioAstin เพียงกระปุกละ 2,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับ 50 สายแรกที่โทรสั่งซื้อตอนนี้ รับสิทธิ์ซื้อ 2 กระปุกจาก 4,000 บาท ลดทันที 500 บาท เหลือเพียง 3,500 บาทเท่านั้น
สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งสุขภาพกับ BioAstin ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล จากโรงงานในสหรัฐอเมริกา สุขภาพที่ดีต้องไขว่คว้าเรียกหา BioAstin ของแท้เจ้าแรกเจ้าเดียวจากอเมริกา สาหร่ายแดงของแท้จากอเมริกา BioAstin ฝาแดงเท่านั้น ย้ำ BioAstin ฝาแดงเท่านั้น ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1999 จนถึงปัจจุบัน
ก็เนี่ยสุขภาพเนี่ยมันไม่ดี มันเนื่องจากเท้าชา มือชา เท้าที่เคยหนักจากหินเนี่ยนะ มันเบาลง ก็เกิดขึ้นจากไอ้นี่เนี่ยนะสมองนี่มันเตบ ขาก็เดี้ยงไปข้าง ตกใจก็ รีบไปหาหมอหมดไปแสนกว่าบาท ออกไปจากโรงพยาบาลกินยาละลายลิ่มเลือด เท้าก็ยังชาขึ้น แล้วก็ลิ้นเนี่ย มันก็แข็งพูดไม่ค่อยชัด คุณลุงนี่ได้กับตัวเองอะเท้าเนี่ยหาชาเดินได้แล้วปกติมันเดินไม่ได้ เดินแล้วมันจะล้ม ก็เลยทานกันไปแล้วเดินได้ใช้ประมาณเนี่ย ไม่ถึงเดือนเดินก็วงน้ำได้เมื่อก่อนมันไม่ได้ เดินเข้าเวลาถ่ายแล้ว มันจะล้มไง ต้องประคองไงกลายเป็นคนพิการไป พอทานนี่ไปแล้วเนี่ย ความพิการหนีหมด กลายว่าจะกินตลอดชีวิตเนี่ย มันได้ผลดี ก็อยากให้ใครที่ดูรายการนี้แล้วนะ ผมเนี่ยยืนยันได้ ว่าผมดีขึ้น ไอ้คนที่มันเป็นโรคพวกนี้เมื่อสุขภาพจิตไม่ดี พอมันไปไหนไม่ค่อยได้ พอมันไปได้แล้วสุขภาพจิตมันดีมันเดินเหินได้ ก็ลุงก็ทานคู่กับยาโรงพยาบาล ผมก็ขอขอบคุณอาหารเสริมตัวนี้ที่ช่วยให้ดีขึ้นขอแนะนำ ที่ดูผมพูดแล้วเนี่ยนะผมไม่โกหกหรอก ผมเรื่องอะไรผมจะโกหก ไม่เกิดประโยชน์ ผมเป็นพันตำรวจโทนะ เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก่อน โอเค ทานแล้วดี ผมขอบคุณว่าบริษัทเนี่ย ไบโออะไรเนี่ยนะทานแล้วดีมาก